สวัสดีนะนะนักตกปลาครับ ยามเย็นๆแบบนี้ อยู่กับจ่าแม็กครับ สิงห์บุรีปลาเข้ามาจนจนจะออกกันนะ
จะออกแล้ว จะหมดแล้วพวกเอาไปแดกหมดแล้ว
เจ้าเจ้าพ่อตลาดวายแต่เพิ่งมีเวลาครับ มาตั้งแต่เปิดร้านเราไม่เคยได้ทำคลิปอีกเลย ก็นี่ คลิปแรกแล้วก็ค่อนข้างมืดแล้วครับมาจ่าแม็กมารับลงเรือครับ เดี๋ยวเราจะลงเรือจากบ้านจ่าแม็กที่ประมาณ กลางเมืองสิงห์บุรีนะครับ แต่แล้วก็ ล่องเรือไปที่บ้านไร่ทับยาโซนนู้นนะที่เขาเล่นสวายกันแต่ช่วงนี้มันก็บางแล้วนะครับแต่เรามีเวลาประมาณสักสามสี่ชั่วโมงช่วงเย็นเนี่ยนะครับ แล้วก็ ลากยาวไปถึงประมาณห้าทุ่มกว่าเนาะ
ใช่ครับห้าทุ่ม
ประมาณสี่ห้าชั่วโมง ไม่ถึงสี่ไม่ถึงห้าชั่วโมงดีสี่ชั่วโมงกว่า ก็ตอนนี้เกือบจะทุ่มแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปลุยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการลงเรือนะครับ แล้วก็คลิปนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับ ต่อไปถ้ามาทำคลิปก็น่าจะเป็นทำคลิปในช่วงมืดแล้วเนาะเพราะว่า
มืดแล้วแหละกลางวันไม่มี
กลางวันไม่มีเวลาแล้วครับ
ไม่มีเวลา
ผมกลับมาต้องดูร้านร้านค่อนข้างจะโอเคครับ ขอบคุณการตอบรับด้วยนะครับ ตานา เอฟ ซี เข้าไปอุดหนุนที่ร้านกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ยอดสั่งจองหัวเชื้ออะไรต่างๆ ก็ถือว่าโอเค ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวคลิปกันพอสมควรเดี๋ยว เดินทางต่อ เราไม่ควรคุยตอนขับรถใช่ไหม
ใช่อันตราย
อันตราย
ให้ไม่ควรนะ
เฮ้ย
โอเค
โอ้ยใจหายว่า เนี่ยคลิปเหลืองติด
โอเค
ติดเหลืองแล้วหนึ่ง
ติดเหลือง
อืมก็เตรียมอุปกรณ์ครับแต่แต่ช่วงนี้ยังพอมีแสงอยู่นิดหน่อยขนาดใกล้ทุ่มแล้วนะ นี่ฮะเวลาตอนนี้ สิบแปดห้าสิบ ก็ยังพอมีแสงอยู่ครับ กล้องเราดีแต่ วันนี้ก็อาวุธลับในวันนี้ครับ ฟาร์มเฮาส์นะครับปังแพรปังแผ่น และนี่ครับ วันนี้ก็ มาครบสูตรเลย โอเชียวจากบ้าพลังสูตรเหนียวสูตรฟีโรโมนมาครบเลยนะครับวันนี้ ต้นเรื่อง
ตัวเลือกตัวเลือก
ไปนั่งกดดันที่ร้าน
ตัวปัญหาเลยตัวนี้
นี่อุปกรณ์ต้องครบเมื่อตกคืนปุ๊บเหมาอย่างเท่อะครับนอนๆ แม่งอยู่ได้สิบนาทีแบตหมด
แบตหมด
ที่นี่ต้องต้องเตรียมอุปกรณ์ครบๆหน่อยนะครับตอนกลางคืนนะฮะแต่เดี๋ยว จะต้อง มีจะขอสับปลาอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราลงเรือกันครับ ก็ ล่องขึ้นเหนือไปทวนน้ำไปสักประมาณ สี่ห้าโล สลัวสลัวนะฮะ รอเรือครับรอเรือ ตอนนี้ทุ่มสิบนาที รอเรือมารับครับ เริ่มมองไม่เห็นฝ่ามือตัวเองแล้วฝ่ามือยื่นไปมองไม่เห็นแล้วนะฮะ ก็ ภาวนาให้โชคอยู่ข้างเราครับเพราะว่า จากที่ฟังฟังมา
ใช่
ปลาซาแล้ว <laughs> เบาแล้วปลาไม่ไม่เอาแล้ว
เบาแล้วน้ำไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแล้วไม่เข้าแล้วน้ำขึ้น ไม่เป็นไรเรามาแล้วนะฮะ จังหวะเวลาครับสำคัญ เราไม่ได้มีเวลาเหมือนเมื่อก่อนนะครับ <laughs> ไม่เป็นไร สู้ ก็รอเรือครับเดี๋ยวถึงหมายแล้วก็คงจะ ลุยกันเลยตอนนี้เมื่อกี้นั่ง ระหว่างรอก็ร้อยพวงรอไปละไปถึงก็ตีปั๊บเลยนะฮะ
มากไป ลุย
แหมไปลุย
เห็นป่ะบอล อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้
ออกเดินทางครับ เจ้าพระยายามค่ำคืน
นี่นะฮะเราตกสองสามคัน นู่นนู่นงานงานกฐินใช้ฝั่ง โอ้โห ตั้งแต่นู่นมาเลย
ถึงหมายสองทุ่ม
นู่นเลยนู่นนู่นนู่นดูไฟ พระเจ้า ถ้ามึงจะกินคันไหนนะไอทิศ เอาแล้วครับจ่า
ห้าทีสองตัวตัวเก่ายังดิ้นอยู่เลย
โอ้โหตายห่าแล้ว
เหนื่อยจัง
ผมเริ่มไม่พอใจแล้วฮะ
ห้านาทีสองตัวครับกินไม้ต้องไม้กันเลยครับนอนนอน
ธรรมชาติ
กินไม้ต้องไม้กันเลยครับจำไหมครับ
มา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 
ไซส์น่าจะ แจ๋วแหววเมื่อกี้
พอๆกัน
เป็นสวายไซส์แจ๋วแหววที่
ครับ อันนี้
พยายามทำตัวเหมือนปลาใหญ่
ยกเลยไหมเนี่ย ปั๊มไม่ได้นั่งอยู่
ให้เกียรติเขาหน่อย
ขนาดให้เกียรตินะเนี่ยดูดิ ขัดสมาธิเยอะ
โอ้โห
เดี๋ยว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  เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่ อือหหมดกันกู
เป็นไรเดี๋ยวมันก็เหนื่อย
อืม สวายแม่
เอาสายผมไว้ก่อนนะครับ
อ่าใช่ไหม ไอ้นี่มันกว้างไหมพี่
ใจเย็นเอาสายพี่ไว้ก่อนเว้ย เอ็งเฉาะเอ็งแรงหน่อยวะ
ดูแล้ว อะไร อือ
เออนั่นไงกูว่าแล้วสายกู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันจะโดนท้องให้ดูมันโดนท้อง
เฉาะเดี๋ยวมันเจ็บ
เป็นดิ
นี่ครับ พี่แม็ก
ครับผม
อากาศดีไหมครับ
บรรยากาศดีพี่
ก็ย้ายมาล่องนี้ล่องที่สามเนาะ
ใช่ครับ
ล่องแรก
เราแบบบ้านไร่
ล่องแรกบ้านไร่ครับเงียบทั้งสองฝั่งเลยทั้งบนเรือแล้วก็ ย้ายมาใหม่ทับยาแต่พอใหม่ทับยาข้างบน ล่องแรกมันถ่วงไม่อยู่
เราทุ่นมัน
หินถ่วงไม่ถึง
ทุ่นมันสั้น
ย้ายมาตรงนี้เป็นหมายที่สามครับโยนไปสองไม้ก็สองตัวเลยนะ เวลาน้อยครับคืนนี้ได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะ อุ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วพี่แม็กมาแล้ว อือหือ เสียดายกล้องเรามันขุ่นมัวซะเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยคอซับอยู่ไหนวะ คอซับอยู่ไหนพี่แม็ก
อยู่ตรงนี้พี่
จัดนั่นแหละเล่นไปให้มันหงายท้อง จนกว่ามันจะเหนื่อยอะ จัดแน่คุณยืนเยอะเอาเท่เนี่ยโอ้โอ้ย
ระวังมันสะบัดโดนนางเงือกเลยพี่
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปะลึงวะ
ไม่รู้
อือหือกล้องมัวเชียว โอ้ย โอ้โหปลาคุณทำกล้องมัวหมดเลยเนี่ยคุณแม็ก อืม ตัวที่สามของทริปฮะ ฝีมือจ่าแม็กเขาว่า แค่นี้ต้องทำเป็นยืนเย่อเอาเท่
ไม่ได้ยืนขาเป็นตะคริวดังไม่ได้
เรือเอียงไปเอียงมา หากันต่อหากันต่อครับ
โอเคครับ
มุดนะลูก
นายเอกเอาเรื่องครับนายเอกเอาเรื่องครับเอาแล้วเอาแล้ว
มันจะเข้าด่านก่อนไหมลูก
เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
โอ้โอ้โอ้
อ่า นะฮะนะฮะ เอาแล้วลุงจ่าบ้าพลัง ลุงจ่าต้องเลี้ยงข้าวผมนะบอกแล้ว <laughs> เอาลุงจ่า
น้ำตาจะไหล
เอาลุงจ่าเป็นไง มารยาทเป็นไงดีไม่พับเพียบเย่อป่า
ผมยืนไม่ได้
ทำไมขาชา
ผมเป็นความดัน
โอเค
ผมนั่งนานนะผมยืนที่ผมหน้ามืด ไม่ไม่ เหม็นขึ้นมาจะลก พอให้พอแล้ว
มาทางนี้หน่อย
ขอดูตัวหน่อยเถอะ
อือหือขอบคุณนะ
เล่นพักแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไทยสวยหมวกเปื้อนหมดแล้วที่มา <laughs> โอเคครับลุงจ่าไหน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 ดูนี่ หมดเวลาสนุกแล้วครับผม กลับบ้านกัน
ก็เกือบเที่ยงคืนวันนี้เอาจริงได้ตกแค่สองชั่วโมงกว่านะ
ไม่ถึงซะด้วยซ้ำ
ไม่ถึงนะ
เรือไหล
เรือไหล
ทุ่น
หาจุดถ่วงเรือไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
ทุ่นหินที่เราเตรียมไปถ่วงเรือ เชือกมันสั้น
ยาวไม่พอ
มันยาวไม่พอ คราวนี้ก็หาจุดถ่วงไม่ได้เราก็ไปได้จุดหนึ่ง เกือบจะถ่วงริมฝั่งเลย
ใช่เกือบ
แล้วก็ตีอัดเข้ากลาง
แล้วติดเกาะติดเกาะ
เหมือนติดเกาะแต่ว่าก็ได้มาประมาณตกมา ชั่วโมงนิดๆนะครับเพราะว่าพี่เขา ที่
พี่เรืออ่ะพี่บอลอ่ะ
ขับเรือ เขาทำงานกลางคืนนะทำงานในตลาดสด ก็ต้องไปเตรียมตัวเข้างานเที่ยงคืน นะก็ ถือว่าโอเคนะมาในช่วงที่ตลาดเริ่มวายก็ยัง มีตัวให้ได้เล่นบ้างอะไรบ้างครับ
ก็
ชั่วโมงกว่าสามตัวก็โอเคอยู่
ถูก ตลิ่งก็เงียบเรือก็พอมีบ้าง
พอมีบ้างนะฮะ
พอมีบ้าง
ใครมาตอนนี้ก็ถือว่า ยังยังพอมีให้เล่นแต่ว่า
ไม่แห้วแล้วกัน
ไม่แห้วแล้วกันแล้วก็แต่ว่าไม่ได้ดุเดือดมากมายอะไรเหมือนช่วงแรกๆเนาะ
อ่ะ อ่ะ ใช่
ช่วงนั้นเดือดมาก
แต่เดือดเดือดเดือดหัวค่ำเดือดที่เราจะไปจอดเรือ
เรา อ่า
สามโป้งเลย <laughs> เดือดแล้วเดือด
<laughs> อันนี้จะไปพูดถึงจะพูดถึงเดี๋ยวมองภาพสิงห์บุรีติดลบ
โอเค
อ่ะก็มาก็ดูแลตัวเองกันนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับไม่ได้ทำคลิปนานมากนะครับตั้งแต่เปิดร้านบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านไม่ได้ทำคลิปเลยนะฮะ หลายเดือนมากเนาะ
โอ้โหหลาย
หลายเดือน
ตั้งแต่พี่ไปเรียนชั้นต้นไอเรียนอาวุโสอะ
วันนี้ ใช่เกือบครึ่งปีเหมือนกันนะ เอาครับขอบคุณมากจะพยายามหาเวลากลับมาทำคลิปให้พวกเราได้รับชมกันนะครับแล้วก็ฝากร้านลุงจ่าฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับบางระจันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ